ถ้าพูดถึงดาวยิงที่ร้อนแรงที่สุดในโลกวินาทีนี้มันก็คงจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ศูนย์หน้าร่างยักษ์เลือดนอร์เวย์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ซัดให้เรือใบสีฟ้าไปแล้วกว่า สี่สิบสอง ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ สามสิบเจ็ด เกมในซีซั่นนี้โดย ยี่สิบแปด ลูกจากในนั้นนะครับมันคือประตูที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกศึกชิงแชมป์ลูกหนังที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในโลกแน่นอนว่าด้วยฟอร์มการถล่มสกอร์ราวกับปีศาจเช่นนี้การจะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำมาประดับตู้มันคงจะไม่ไกลเกินเอื้อมสักเท่าไหร่แต่คำถามคือสถิติยิงเยอะที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก สามสิบสอง ประตูที่โมซาลาห์ทำไว้ในปี สองพันสิบแปด จะถูกล้มล้างหรือไม่และตัวเลขเหล่านี้มันจะไปจบที่ตรงไหนวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับฝากเสื้อยืดสายสตรีทแบรนด์เทนนี่ for everyone every day เสื้อผ้าที่ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติผ้านุ่มสบายสามารถทนการซักได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้งโดยผ้าปกติจะซีดจะย้วยหลังผ่านการซักไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับหากทุกท่านสนใจจะลองหามาใส่กันแล้วแล้วก็ติดต่อได้เลยที่ Facebook และ Shopee search เลยเทนนี่เชิ้ตนะครับ ยี่สิบแปด ประตูจาก ยี่สิบหก เกม โดยที่ยังเหลือแมตช์การแข่งขันอีกตั้ง สิบเอ็ด นัดนะครับ ซึ่งถ้าเออร์ลิง ฮาแลนด์ยังยิงได้ตามค่าเฉลี่ยตัวเลขที่ผ่านมาแล้วล่ะก็เขาจะจบฤดูกาลนี้ด้วยการยิงถึง สามสิบเก้า ประตู และอาจมากถึง สี่สิบเอ็ด ประตูเลยทีเดียว ถ้าหากศูนย์หน้านอร์เวย์ลงสนามครบทุกนาที ถ้าฮาแลนด์ยิงได้อย่างที่คาดไว้ไม่เพียงแค่จะแซง สามสิบสอง ประตูของซาร่าในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แต่รวมไปถึง สามสิบสี่ ประตูของอลัน เชียเรอร์และแอนดี้ โคลในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตามลำดับ ที่ตอนนั้นพรีเมียร์ลีกนั้นยังเตะกันถึง สี่สิบสอง เกมอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าฮาแลนด์ยังยิงได้ตามค่าเฉลี่ยที่ผ่านมา จบซีซั่นนี้เจ้าปีศาจจากนอร์เวย์จะกดไปทั้งหมด หกสิบถึงหกสิบหก ประตูเลยทีเดียว ถ้าหากแมนซิตี้ทะลุเข้ารอบชิงได้ทุกถ้วย ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันบ้าบอเอามากๆนะครับ จริงอยู่ที่ทั้งหมดมันก็คือการคาดเดา แต่ฮาแลนด์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสุดยอดขนาดไหน ซึ่งเห็นได้ชัดจากช่วงต้นปีที่ผ่านมา ฮาแลนด์เองก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับ เขายิงได้เพียงแค่ สอง ประตูจากการลงสนาม แปด เกม แต่อยู่ดีๆฮาแลนด์ก็ดึงอัตราส่วนบ้าๆนี้ให้กลับมาดูดีอีกครั้ง และยิงใน สาม นัดล่าสุดรวมกันทั้งหมดถึง เก้า ประตู แม้ฮาแลนด์จะถอนตัวจากทีมชาติช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่พ่อของเขาอย่างอัลฟี่ อิงเก้ฮาแลนด์ก็ยืนยันว่าลูกชายของตนพร้อมจะลงสนามช่วยทีมในเกมกับลิเวอร์พูลเสาร์นี้แน่นอน สไตล์การเล่นและค่าสถิติด้วยร่างกายที่ใหญ่โตเหมือนกับยักษ์ไททัน ความเร็วที่เร็วซะจนไม่สมกับรูปร่างที่สูงตระหง่าน ลูกยิงและลูกโหม่งที่แม่นยำเฉียบคม เมื่อมาบวกกับการจ่ายบอลด้วย vision ขั้นเทพของนักเตะซิตี้แล้ว หก แฮตทริกในซีซั่นนี้คงจะตอบเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งถ้าวัดจากตัวเลขเฉพาะในพรีเมียร์ลีกจะเห็นว่าฮาแลนด์ครองตำแหน่งดาวซัลโวอยู่ที่ ยี่สิบแปด ประตู ในขณะที่แฮร์รี่เคนตามมาไกลๆที่ ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ แต่ทั้งสองคนก็มีโอกาสยิงประตูต่างกันเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น โดยเจ้ายักษ์ฮาแลนด์มีโอกาสยิงไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ ครั้ง ในขณะที่เคนมีโอกาสยิงทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ครั้งจนถึงตอนนี้ สิ่งนี้บ่งบอกได้ถึงคุณภาพลูกยิงที่ออกจากเท้าของเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ค่าประตูที่ฮาแลนด์ควรจะได้หรือ เอ็กซ์ จี ของเขานั้นมีเพียงแค่ ศูนย์จุดแปดหก เท่านั้น นั่นหมายความว่าฮาแลนด์ยิงได้เกินตัวเลขที่ควรจะเป็นซะอีก และถ้าตีเป็นตัวเลขให้เห็นชัดๆก็คือฮาแลนด์ยิงได้มากกว่าประตูที่คาดว่าควรจะได้ถึง แปด ลูก แถมค่าเฉลี่ยการทำประตูของเขาสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ประตูต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปตอนนี้เลยก็ว่าได้ โดยวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ฟอร์มดีสุดๆกับนาโปลียังมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ประตูต่อ เก้าสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าไม่นับอาการบาดเจ็บคุณคิดว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์จากการทำประตูได้อีก เอ๊ะ หรือว่านับเป๊ปนะ อะไรที่จะหยุดฮาแลนด์ได้อ้างอิงจากโอกาสยิงทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกของฮาแลนด์ถ้าจะบอกว่าโอกาสยิงเกือบทั้งหมดของฮาแลนด์นั้นเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษซะเป็นส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ผิดนักนะครับและส่วนมากจะอยู่บริเวณกลางประตูแทบจะทั้งนั้นโดยมีเพียงหกครั้งที่เป็นการลองส่องไกลจากนอกกรอบเขตโทษซึ่งฮาแลนด์เปลี่ยนให้เป็นประตูได้เพียงแค่หนึ่งครั้งและการยิงส่วนมากของฮาแลนด์จะมาจากทางฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวาอีกด้วยแต่การยิงจากทางฝั่งซ้ายของกรอบหกหลานั้นฮาแลนด์ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เลยซึ่งถ้าหากจะหยุดฮาแลนด์แล้วล่ะก็อันดับแรกคุณจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ฮาแลนด์ไม่สามารถหันหน้าหาประตูได้หรือไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องพยายามบีบไม่ให้เขาเข้ากรอบเขตโทษของคุณให้ได้หรือในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือต้องบีบให้ฮาแลนด์ไปทางฝั่งซ้ายของกรอบเขตโทษให้ได้ซึ่งเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมันอาจจะไร้ค่าไปเลยเพราะว่าในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นสัตว์ประหลาดไม่ได้มีเพียงแค่เออร์ลิ่งฮาแลนด์แถมถ้าคุณละสายตาจากฮาแลนด์เพียงแค่ไม่กี่วินาทีคุณก็อาจจะโดนลงโทษด้วยความเร็วสูงบวกกับลูกกายกรรมที่มีแต่ฮาแลนด์เท่านั้นที่จะทำได้ ดาวยิงที่สมบูรณ์แบบในวัย ยี่สิบสอง ย่าง ยี่สิบสาม เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์กลายเป็นดาวยิงระดับภัยพิบัติของพรีเมียร์ลีกไปแล้ว นอกจากจะยิงถล่มทลายดาวยิงนอร์เวย์คนนี้ยังจัดการเสิร์ฟบอลสวยๆให้เพื่อนซัลโวไปแล้วถึง ห้า ครั้ง โดยที่มีโอกาสสัมผัสบอลเลี้ยงลูกและจ่ายบอลน้อยกว่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมแมนซิตี้เป็นอย่างมาก รวมถึงกองหน้าคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย อย่างที่เห็นนะครับ เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ไม่จำเป็นจะต้องมีการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม สกิลการเลี้ยงบอลที่แพรวๆ การจับบอลที่นิ่มนวลหรืออะไรแบบที่นักเตะซิตี้ส่วนใหญ่มีกัน ฮาแลนด์เร็วพอที่จะไปถึงบอลได้ก่อนกองหลัง ยิงคมและแรงพอที่จะผ่านมือผู้รักษาประตูมีร่างกายที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งพอที่จะปะทะกับกองหลัง เขาแค่มีความสามารถทุกอย่างที่พร้อมทำประตูได้ทุกเมื่อแค่นั้นเอง ฮาแลนด์เคยแตะบอล หก ครั้งตลอด สี่สิบห้า นาทีในเกมกับแอสตันวิลล่า แต่เขาก็ทำได้หนึ่งแอสซิสต์ หรืออย่างในเกมกับบอร์นมัธเลกแรก ฮาแลนด์ก็ได้สัมผัสบอลเพียงแค่ แปด ครั้งเท่านั้นตลอด เจ็ดสิบสี่ นาที ก็จะส่งให้เพื่อนทำประตูได้เช่นกัน ว่ากันตามตรงจนถึงตอนนี้นะครับ ฮาแลนด์มีค่าเฉลี่ยการแตะบอลอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดยี่ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง ประตูเท่านั้นเอง ซึ่งมันยิ่งชัดเจนเลยว่าเขาสามารถยิงได้โดยที่ไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมอะไรเลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่นักเตะซิตี้ส่วนใหญ่ไม่มีและมันก็คือสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในกองหน้ายุคนี้ที่น้อยคนนักจะมีฮาแลนด์ไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์แบบก็จริงอยู่แต่ฮาแลนด์คือกองหน้าที่สมบูรณ์แบบตามที่ซิตี้ต้องการ ระบบของซิตี้กับฮาแลนด์แน่นอนว่าถ้าจะพูดถึงสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามันก็เห็นกันอยู่ตรงๆว่าเป็นบอลที่เน้นการครองบอลบดใส่คู่แข่งจนกว่าจะเจอช่องที่เหมาะสมในการทำประตูสิ่งที่ซิตี้ทำเป็นประจำคือการเคาะบอลไปมาในแดนคู่แข่งสลับจังหวะช้าเร็วจนเห็นช่องและอาศัยช่องว่างนั้นเพื่อทำประตูแต่ในฤดูกาลนี้การเล่นของซิตี้ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยและแน่นอนนะครับนั่นเป็นเพราะพวกเขามีกองหน้าดุดันไม่เกรงใจใครหากเทียบตำแหน่งการยืนของนักเตะเรือใบสีฟ้าสองฤดูกาลล่าสุดจะเห็นว่าการที่ซิตี้มีกองหน้าจริงๆในทีมทำให้นักเตะริมเส้นของซิตี้นั้นที่ปกติจะหุบเข้าในได้ทางออกไปริมเส้นมากขึ้นและนั่นทำให้พวกเขามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นไปอีกในขณะที่แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะหุบเข้ามายืนช่วยตรงกลางมากขึ้นและไม่ต้องเติมขึ้นสูงโดยไม่จำเป็นอีกด้วยซึ่งนั่นก็ส่งผลดีต่อเกมรับของซิตี้อย่างเห็นได้ชัดแต่ถึงอย่างนั้นนะครับการมีฮาแลนด์อยู่ในสนามก็ดูเหมือนจะมีผลต่อการตัดสินใจของเพื่อนร่วมทีมอยู่เหมือนกันเพราะตัวเลขการยิงส่วนใหญ่แล้วมันไปกองที่ฮาแลนด์หมดซึ่งมันหมายความว่านักเตะคนอื่นของซิตี้หาโอกาสได้น้อยลงจากฤดูกาลที่แล้วและบอลส่วนมากก็มักจะไปจบที่ฮาแลนด์นั่นเองทีนี้ก็มาลุ้นความบ้าคลั่งของฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้กันเถอะว่าจำนวนประตูของปีศาจไวกิ้งตนนี้จะไปหยุดที่เท่าไหร่และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์